ครับนะพระอาจารย์แจ้ท่านปลุกเสกแล้วนะครับ ตอนนี้ดับเทียนน้ำมนต์แล้วนะครับนะเดี๋ยวท่านจะพรมน้ำมนต์นะครับ รอพระอาจารย์ ท่านต่อตัวเลขให้ครับ นะท่านใช้ใบมะยมนะฮะ ใบมะยมนะครับนะเดี๋ยวจะพรมน้ำมนต์นะ นะใบมะยมก็จะเป็นที่นิยมชมชอบนะครับนะก็พรมน้ำมนต์ฮะกับวัตถุมงคลที่เสกวันนี้ฮะ นะท่านพรมน้ำมนต์นะครับ ให้กับวัตถุมงคลนะที่เสกวันนี้ ครับนะโปรยข้าวตอกดอกไม้ฮะ นะ ท่านโปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับนะพระอาจารย์แจ้วัดน้อมประชาสรรค์ นะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับนะเกจิสายหลวงพ่อกวยฮะ นะคุณพงษ์สัตหีบนะครับนะถวายปัจจัยฮะ
อ่ะเดี๋ยวขอรูปหนึ่งครับอาจารย์อ่ะนั่ง ตรงนี้มา เฮ้ย นั่งลง นั่งนี้ดิกินพื้นที่นะครับพี่ จำฟัง ฟังไหม สวัสดีครับสวัสดี ผมไม่เข้ามาหรอก
พระอาจารย์ครับ
ได้ครับ
พระอาจารย์แฟนรายการ Kampeenews โอ้วันนี้ดูทะลุจะ400เข้าไปแล้ว นะบอกว่าอยากดูบารมีพระอาจารย์ แล้วอยากจะให้สัมภาษณ์พระอาจารย์เดี๋ยวค่อยไปสัมภาษณ์ทีหลัง วันนี้ขอพรพระอาจารย์ให้กับแฟนรายการหน่อยครับ
ก็ขอแรงเสียงสั่นอธิษฐานบุญบารมีที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาตั้งแต่อดีตชาติอเนกชาติและชาติปัจจุบันก็ขอให้แผ่บุญกุศลใดๆด้วยบุญบารมีหลวงพ่อกวยอีกทั้งบรมครูพ่อแก่เพชรของข้าพเจ้าจงปกปักรักษาคนที่ติดตามคนดูผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาที่มีจิตศรัทธาและเชื่อมั่นขอจงอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าได้จนกว่าใครทำการสิ่งใดให้พ้นผ่านอุปสรรคต่างๆนานาให้มั่งมีเงินทองไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวประการใดสิ่งใดก็ขอให้พ้นภัยทุกสิ่งทุกประการสมความมุ่งมั่นปรารถนาขอบุญบารมีทั้งหลายจงปกปักรักษาให้เป็นกรรมสิทธิ์ณบัดนี้ด้วยเทอญ
สาธุ การนมัสการครับ
อาจารย์แจ้ครับ อันนี้เป็นปัจจัยผมถวายพระอาจารย์แจ้ครับคือผมเนี่ย อธิษฐานขอพรจากครูพึ่งจากคฤหัสถ์นะครับ และทีนี้ ได้เงินมา ผมก็เลยตั้งใจว่าจะมาทำบุญให้ครูพึ่งพอดีผมได้ยินชื่อเสียงของพระอาจารย์แจ้นานแล้วครับ วันนี้เป็นโอกาสดีที่ผมได้มีโอกาสมาเจออาจารย์แจ้ครับผมมาจากศรีสะเกษ ก็เลยอยากขอมอบปัจจัยนี้ ให้แก่พระอาจารย์แจ้ครับให้พระอาจารย์แจ้ไปซื้ออิฐซื้อหินซื้อปูนก็สุดแล้วแต่พระอาจารย์แจ้ครับ ขออนุโมทนาครับ
ครับนะเขามีประสบการณ์นะครับนะนำปัจจัยมาถวายพระอาจารย์แจ้นะฮะ
อาจารย์
นะก็เดี๋ยวนะ
อันนี้เหรียญพัดยศ100 ปีหลวงพ่อพัด
รุ่น100 ปีหลวงพ่อพัดนะครับ
ถวายรถโรงพยาบาลว่าผม เป็นวันเกิดปู่ ทำ500 ลังผมจะรบกวนพระอาจารย์เมตตาอธิษฐานจิตให้หน่อยได้ไหม นี่ฮะ
ครับนะวัตถุมงคลนะ พัดยศ100 ปีนะครับนะหลวงพ่อพัดนะ
ไม่
นี่รถพยาบาลเหรอ
ครับเขาจะมอบทุนการศึกษาเด็ก แล้วก็ทำเค้กให้ปู่วันเกิด เขาเดินมาหาพระอาจารย์แล้วเขาเด็ดด้วย
ของผมก็ปีหน้าก็
ปากกา
บอกน้องนะ
โรงพยาบาลขอรถกู้ชีพ2 คันคันละ2.5 ล้าน ก็เลยทำรับปากให้แล้วก็เครื่องอุปกรณ์การแพทย์อีกร่วม3 ล้าน ก็ปีหน้าก็จะทำก็จะให้โรงพยาบาล แล้วก็
แล้วเคสมันอยู่ไหนอ่ะ
อุปถัมภ์อะไรนะ ทุนเด็กการศึกษาอีก5 โรงเรียนโรงเรียนละแสนเต็มไปหมดเลยนะวัดยังสร้างไม่เสร็จเลยทำข้างนอกแม่หมดแล้ว
ครับ บุญครับ
คนอื่นเขาก็ว่าทำแต่ข้างนอกข้างในวัดยังไม่เสร็จเลย แล้วในวัดเมื่อไหร่ก็เสร็จถ้าเรายังไม่ตาย
ใช่
ไอ้คนข้างนอกก็ลำบากมากกว่าเรา
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ที่จริงอะน้ำมนต์แกนี่
เราบางคนก็สมัยนี้เนาะหลายอย่าง
น้ำมนต์แกนู่น
ทำไปอะไรไป
แกทำไว้แล้วนะ
เพิ่งเกิดมั่งอะไรมั่ง
แต่ต้องเอา
กระแสมันก็เยอะเนาะคนชอบมีคนเกลียดมีผมไม่สนใจหรอกทุกวันนี้นะทำไปเถอะความดีไอ้พวกที่ด่าเราอ่ะมันไม่ได้ทำอย่างเราหรอก ไอ้พวกที่ว่าเรามันไม่ได้ทำอย่างเรา
ครับ
ที่เขาด่าเราว่าเราเพราะเขาอิจฉาเราที่เราได้ทำเขาไม่ได้ทำ ทำไปเถอะความดีเชื่อผม
อ๋อ ครับ
ไอ้พวกปากดีกระสู้การกระทำโดยที่ไม่มีปาก มันเทียบกันไม่ได้
เนี่ยของพระอาจารย์แจ้
เชื่อผม
พระอาจารย์ เซ็นให้หน่อยครับ
ตอนถ่ายเรื่องข้างหน้านะ
เคสเขาอยู่ไหน ไอ้ต้อนเอาเคสวัดเขาไปไหน เอาไง เอาละ พระอาจารย์ขอเมตตาอธิษฐานจิตให้หน่อยพอดี โยมเขาจะไปอาบน้ำให้แม่เขาเขาไม่สบาย
อิทธิโรกัง ตังพุทธังสตุมรนังธัมมังสตุมรนังสังฆังสตุมรนังพุทธังสตุมรนังจังธัมมังสตุมรนังสังฆังสตุมรนังจัง
ไอ้ต้องมันเอาเคสเขาไปไหน
พระกำลังเป็นตัวของพระราชสังฆังกำลังเป็นตัวของพระราชสังฆังกำลังเป็นตัวของพระราชติโนโมตุพระยาหายพระราชตามติแก่ชลปาตับแสงจากของพระมงคลประการของตำรับตำราหลวงพ่อโตชุตินทโลเอาไปข้ามห้วยข้ามหนองข้ามคลองวาข้ามแม่น้ำกว้างร้านใหญ่คนจงเราทั้งมวลจงกระจายแตกแล้วสลายหลงนางมรณังภเวจงวินาศ
อม อม
สันติพุทธังจิบหายบุไลธรรมังจิบหายบุไลสังฆังจิบหายบุไลอิติโลกาปิยกถาทุสังนะโสนโมพุทธายะยะกถาทุวนังคติยังคาถาอุทาเตสังวะเตลบเป็นว่าก็ขอให้หายลดกดเป็นไข้ขอให้สูญลดคนรองตกของต่ำขอให้พิชตากรรมร้ายแก้วิดีให้เป็นกรรมวัสิทธิอิติสุกโตชุตินทโรนโมพุทธายะอุปจัตโตคันติวะตาวะปะตังโสวะ
โอม
กลับ
ฮัลโหลว่า
ต่อ วัดคนรอเป็นพันแล้ว
แน่ไอ้ก็ให้เติมตรงนั้นไม่เติมเอง นี่
ครับเมื่อกี้เขาบอก500พระอาจารย์ตอนนี้เป็นพันแล้วที่วัด
แน่เห็นว่า
ที่วัดเต็มแล้ว
เดี๋ยวพี่โทรไปแป๊บนึงเอา
ทุกวันนี้ผมไม่ได้นอนแล้ว
ไป
เนี่ย
ได้ผ่อนมั้งครับ
ก็อาบน้ำมนต์วันหนึ่งถ้าวันธรรมดาก็วันน้อยก็อย่างน้อยเลยนะวันธรรมดาก็ประมาณสัก300-400ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็800-900 ถัง คิ้วสัก
ใคร
โอ้โหหัวชนหางเลย
เฮ้ย
สักวันกับผมนี่นะครับจะ
ไม่ได้นะ
ครับผมไม่เมตตาหน่อยได้ไหมครับเซ็นเขียนหน่อยหน่อยเดียวนะครับ
อาบน้ำมนต์กับพระอาจารย์
แค่นี้พอแล้วนะครับเดี๋ยวพระอาจารย์แกจะกลับวัด อยากจะไปก็ไปที่วัดได้เลยนะฮะพระอาจารย์แกจะ
อย่าไปเชื่อใครบางคนเขาบอกว่าโอ้ดังแล้วเล่นตัวเข้าหายากคุณ
กลับวัด ใช่ พระอาจารย์ง่ายครับ
รู้จักคนชื่อจันแจ้ให้ดีก่อนแล้วค่อยพูด ผมไม่เคยหลงในลาภยศผมไม่เคยหลงในหัวโขนไม่แม้แต่ชื่อเสียงผมก็ไม่เคยหลง ใครไปหาที่วัดบอกว่าถ้าเข้าหาไม่มาไปหาอาจารย์แจ้ไม่ถึงนะเอาขี้ดินหน้าวัดปาใส่หน้าผมได้นะ
ตักคอผมเลย
หลวงพ่อฟังนี้นะครับ ตั้งใจนะครับ
พอก่อนนะครับเดี๋ยวไปหาพระอาจารย์แจ้ที่วัดได้ พอดีแกติดกิจนิมนต์
เมตตาหลวงพ่อนะหลวงพ่อป่วยเหมือนกันนะ
กราบขอบคุณมากครับอาจารย์
เอ้ายินดีมีอะไรบอกสว่างมาหมดแล้วผมอ่ะ
นะครับ
พระอาจารย์ครับ รถโรงพยาบาลมันจะครบหรือไม่ครบเดี๋ยวผมต้องขอเข้าพบอาจารย์ไปกราบปรึกษาหน่อย
ผมติดต่อกับบริษัทที่ทำให้กับ พวกในหลวง ของแอมบูเลนซ์
ครับเข้าไปในบริษัทใช่แต่ผมจะต้องไปผมต้องขอพบพระอาจารย์ด้วยนะครับเดี๋ยวจะขอเข้าพบที่วัดนะครับ
ครับ
ขอความเมตตาด้วยครับ
พระอาจารย์ฝากคัมภีร์นิวด้วยนะพระอาจารย์
โอ้เขาเปิดให้ดูบ่อย
<laughs> บอกลูกศิษย์ลูกหาพระอาจารย์นะฝากคัมภีร์นิวด้วยนะครับพระอาจารย์
เขาเปิดให้ดูบ่อย
เปิดให้ดูบ่อยใช่ไหมฮะเนี่ยนะนี่แหละลูกศิษย์ลูกหาตามมาเยอะเลยพระอาจารย์เนี่ยฮะ
ครับ คนก็บอกอาจารย์เล่น TikTok บอกผมไม่ได้เล่นนะ TikTok ผมเล่นไม่เป็น
ครับ ครับ
ผมไม่ค่อยได้เล่นกับใครเขาหลอก
ครับ
TikTok อะไรก็ไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่น
วันๆนึงจะเอาเวลาไหนไปเล่นรับโทรศัพท์อยู่วัดวันหนึ่ง300-400 สาย รับเองบางคนโทรมาฮัลโหล พี่เอาพี่ก็พี่วะ
<laughs>
พระอาจารย์ครับ
เออ
ฮะ เอาอีกคน
เอาอันเดียวนะ
เดี๋ยวผมกลับก่อนรอที่วัดรอเยอะเลย
เดี๋ยวจะไม่ไหวเดี๋ยวพระอาจารย์ต้องรีบ ลูกศิษย์อยู่วัดเต็มเลยอ่ะ ตอนนี้600แล้วมั้งครับเนี่ย
เพราะว่าเมื่อเช้าวิ่งซื้อถังน้ำมนต์กัน ไม่พอเท่าไหร่ก็ไม่พอ ตั้งเต็นท์ไว้5-6 หลังเต็มหมดแล้วนะเดี๋ยวต้องโทรให้เขามาตั้งให้ใหม่
อ๋อ เพราะวันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะครับ ลูกศิษย์ต้องเข้าหาเสาร์อาทิตย์
พี่วิวัฒน์ชัย
ครับไปวัดน้อมนะครับ
เก่งไม่ได้เก่งหรอกผมไม่ได้เก่งหรอกครูผมเก่งครับผมไม่เก่ง
ครับ โอ้พระอาจารย์ทำให้ผมทะลุไป400กว่าไม่เก่งได้ไงเนี่ยโอ้ยัง400อยู่เลยนะครับเนี่ย
ไปเดี๋ยวผมกลับก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันเนาะ
โอ้ครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์นะพระอาจารย์แจ้ครับ
เดี๋ยวยังไม่ได้ลาพระประธาน
นะนี่ นะลูกศิษย์พระอาจารย์แจ้ชื่ออะไรครับเนี่ยคนเนี้ย รูปหล่อ
ไปแล้ว
รูปหล่อไหม
ชื่อต้นครับ
ต้นเหรอโอ้อายุ27หน้ายังกับ18มันไปกินนั่นอะไรรถหน้าเด็กมาไม่รู้
ครับ
นะนี่ฮะ โอ้ยทะลุ400นะเอาละ นะเจ้าหน้าที่ผมอยู่ไหน <laughs> คุณแดง เอา นะครับนะ
เดี๋ยวลงไป